ชั่วโมงหลอน
ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง นักศึกษานั้นต่างกำลังเข้าเรียนกันในห้อง มีกลุ่มเพื่อนซี้นักศึกษากลุ่มหนึ่ง ประกอบด้วย ต้า เจมส์ และเบน ที่กำลังนั่งรอเรียนกันในคาบวิชา กำลังพูดคุยสนทนากันแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆ
เฮ้ย นี่รู้ไหม ฉันเพิ่งซื้อแมวตัวใหม่เข้ามาในบ้านด้วย เป็นพันธุ์สกอตติชแหละ น่ารักมากๆเลย
เหรอวะ เฮ้ย แต่บ้านแกมีหมาอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออ ก็ให้มันมาอยู่เป็นเพื่อนกันนี่แหละ แล้วดูเหมือนไอ้ดำหมาฉัน มันก็ดูจะชอบเพื่อนใหม่มากด้วยนะ โชคดีไป
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้ว ฉันเคยซื้อแมวมาเป็นเพื่อนหมาเหมือนกันนี่แหละ ปรากฏว่ามันตีกันทั้งวี่ทั้งวันเลย ก็เลยจำใจต้องขายทิ้งไป
มันต้องซื้อมาตั้งแต่แมวยังตัวเล็กๆเว้ย อ้าว เป็นอะไรวะไอ้ต้า ทำหน้าเครียด
ก็ช่วงนี้คิดมากว่ะ พอดีฉันอยากซื้อรถมอเตอร์ไซค์มาขับ เวลาไปกลับบ้านจะได้สะดวกสะดวก แต่ว่าลำพังค่าเทอมมันก็เยอะอยู่แล้ว แม่ฉันเลยไม่ให้ซื้อ เงินจากงานพาร์ทไทม์ก็ไม่ได้เยอะมาก เลยอดซื้อแน่ๆเลย
เฮ้ย แต่ฉันว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นหรอกของแบบนั้นน่ะ รถโดยสารหรือว่ารถส่วนตัวมันก็ไม่ต่างกันมากหรอก
ต่างกันสิวะ แกก็พูดได้ดิ ก็แกมีรถแล้วไง บ้านแกมีตังค์เยอะนี่
เออ เออ เถียงไม่ออกเลยว่ะ
เฮ้ย อยากถูกหวยกับเขาบ้างจัง ฉันเองก็ซื้อหวยนะ แต่ก็โอกาสแค่หนึ่งในล้าน ไม่ใช่ว่าใครจะถูกง่ายๆ นั่นแหละ จริงเลย ฉันก็ไม่เคยถูกสักครั้งเดียว แต่ว่าขอแค่สักครั้งก็พอ ไม่ต้องถึงกับได้รางวัลที่หนึ่งหรอก แค่พอซื้อรถขับก็ดีใจแล้ว ตอนหลังเลิกเรียนวันนั้น เพื่อนทั้งสามได้พากันไปเที่ยวที่ร้านเหล้าจนถึงเวลาร้านปิด ก็เป็นเวลาเกือบเกือบตีสองพอดี เพื่อนทั้งสามก็ได้พากันเดินกลับไปข้างหน้าถนนใหญ่ เพื่อที่จะเรียกแท็กซี่กลับบ้าน ซึ่งระหว่างทางนั้นจะต้องเดินผ่านซอยแคบๆแห่งหนึ่ง ซึ่งตอนกลางคืนไม่มีใครเดินผ่านเลย
ดีจัดเลยว่ะ เรียนมาหนักๆ มันก็ต้องได้ปลดปล่อยผ่อนคลายแบบนี้แหละ นี่แหละชีวิตเด็กมหาลัย
ใช่เลยใช่เลยเพื่อน แต่ระหว่างทางที่กำลังเดินในซอยอยู่นั้น เพื่อนทั้งสามก็ได้เจอกับลุงคนหนึ่ง ซึ่งแต่งชุดแปลกๆ ท่าทางประหลาด กำลังยืนขายลอตเตอรี่อยู่
เฮ้ย ดึกขนาดเนี่ย ทำไมลุงแกยังมายืนขายลอตเตอรี่อยู่วะ แถมขายในซอยแบบนี้ ใครมันจะผ่านมาซื้อวะ
เออ ว่างั้นแหละ อ้าว สวัสดีจ้านายจ้า เป็นอย่างไรกันบ้าง สุขกายสบายใจ สุขสมภิรมย์หมายกันหรือเปล่า
เอ้า แกเป็นแขกหรอกเหรอ แต่ว่าทำไมหน้าไม่เห็นเหมือนคนแขกเลยวะ
นั่นน่ะสิ
สวัสดีครับลุง เอ้ย อาบัง เวลาแบบเนี้ยยังขายหวยอยู่เหรอครับ
แม่ใช่แล้วจ้านาย เวลานี้แหละเหมาะเหม่งเลย ที่จะขายลอตเตอรี่ มันเป็นเวลาที่ดวงกำลังขึ้นนะจ้านายจ้า
ฮ่าฮ่า นี่บังจะบอกว่าถ้าผมซื้อหวยตอนนี้ ผมจะมีโอกาสถูกเยอะกว่าอย่างนั้นล่ะครับ
Absolutely ถูกต้องแน่นอนจ้ะ ไม่ใช่แค่มีโอกาส แต่มันจะถูกแน่นอนต่างหากละจ้านายจ้า เฮ้ย รีบไปกันเถอะวะ ลุงแกขี้โม้ชิบเป๋งเลย
เอ้ย ไม่เห็นเป็นไรเลย ถึงมันจะไม่ถูก แต่ว่าซื้อที่นี่กับซื้อที่อื่น มันก็เหมือนกันนั่นแหละ ซื้อๆไปเลยก็ดี เน่บัง ขอเบอร์สวยๆเบอร์หนึ่งครับ
จัดไปจ้านายจ้า แต่ก่อนหน้านั้นบังขอเตือนไว้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเสมอ หวยนี้ก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน ถ้าเกิดว่าอยากได้รางวัลนะจ๊ะนายจ้า
โอเคครับ โอเคครับ บังว่าไงก็ว่างั้นแหละ
หลังจากซื้อลอตเตอรี่เป็นที่เรียบร้อย กลุ่มเพื่อนก็พากันเดินต่อไป หลายวันต่อมาที่ห้องเรียน วันนี้กลุ่มเพื่อนก็กำลังนั่งเรียนกันอยู่เช่นเดิม แต่ว่าเจมส์นั้นดูมีสีหน้าท่าทางที่ยิ้มแย้มมีความสุขผิดปกติเฮ้ย เมื่อวานวันหวยออกเป็นยังไงบ้างวะ เฮ้อ จะยังไงล่ะ ก็เหมือนเดิมแหละ โดนหวยแดกตามระเบียบ อ้าว ไอ้เจมส์เป็นอะไรวะ ดูยิ้มแย้ม ลุกลี้ลุกลนผิดปกติ
เฮ้อ <laughs> จะอะไรซะอีกล่ะ ก็ฉันถูกหวยนะสิเว้ย
เฮ้ย จริงเหรอวะ
เออสิ ใบที่ซื้อกับอาบังคนนั้นนั่นแหละ ได้รางวัลที่ห้าเลยนะเว้ย ตั้งสองหมื่นบาท เดี๋ยววันเนี้ยฉันเลี้ยงเหล้าเอง มันต้องฉลองกันสักหน่อยเว้ย
เออ สุดยอดเลยเพื่อนรัก แต่ต้ากลับจำอะไรบางอย่างได้ เฮ้ย พอมาคิดๆดู หรือว่าที่อาบังพูดตอนนั้นจะเป็นเรื่องจริงวะ เออวะ เหมือนตอนนั้นบังจะพูดประมาณว่า ซื้อหวยไปต้องถูกแน่นอน อะไรแบบนั้นหรือเปล่าวะ
ใช่เหรอวะ มันแค่เรื่องบังเอิญหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ะ แต่ว่าฉันอยากกลับไปซื้อหวยบังแกอีกรอบนึง แต่ว่าแกจะยังขายที่เดิมหรือเปล่าวะ
งั้นเย็นนี้พวกเราไปกัน
แล้วในเย็นวันนั้นหลังเลิกเรียน เพื่อนทั้งสามก็ได้พากันกลับมายังซอยเดิมที่พวกเขาได้ซื้อหวยจากอบัง แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววของอบังคนนั้น หรือว่าพวกเราจะต้องมาตอนกลางคืนวะ งั้นละมั้ง บังแกน่าจะขายแค่ตอนดึก งั้นพวกเราแยกย้ายกันกลับบ้านก่อน แล้วค่อยมาเจอกันอีกทีตอนประมาณเที่ยงคืนนะ หลังจากนั้นเพื่อนทั้งสามก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน และแล้วก็ถึงเวลาประมาณตีหนึ่ง เพื่อนทั้งสามก็ได้พากันมารวมตัวกันที่ซอยแห่งนี้อีกครั้ง
เฮ้ย บังแกจะมาจริงเหรอวะ
ไม่รู้แหละ รอไปก่อนแล้วกัน เหมือนตอนนั้นจะเป็นเวลาตีสองนะ
คนอะไรมายืนขายหวยแค่ตอนตีสองวะ
จนเมื่อถึงเวลาตีสอง อบังก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับโต๊ะลอตเตอรี่
เอ้า อาบังมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
อ้าว พวกเธอนั่นเอง เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะนายจ๋า สบายใจสบายกายสบายดีไหม
เออครับ อาบัง พอดีว่าผมถูกหวยใบที่ซื้อกับอาบังอะครับ เพื่อนๆมันก็เลยอยากมาซื้อกับอาบังอีกนะครับ
ผ่านมาอีกหลายอาทิตย์ วันนี้เป็นวันที่หวยงวดต่อไปกำลังจะออก ต้าก็กำลังลุ้นผลหวยอยู่ อืม เลขที่ออก เลขที่ออก ตรงนี้ ตรงนี้ เฮ้ย ถูกรางวัลที่หนึ่ง ได้ หกล้านบาท ต้ารู้สึกช็อกและดีใจสุดๆ เพราะเป็นการถูกหวยครั้งแรก และเป็นรางวัลที่หนึ่งด้วย เขาแทบไม่เชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้น เฮ้ยเพื่อน ของจริงว่ะ เมื่อวานฉันถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะเว้ย ฉันก็ด้วย พวกเรารวยแล้ว พ่อแม่กับน้องสาวฉันแทบเป็นลมเลยล่ะ เมื่อรู้เรื่อง อ้าว ไอ้เจมส์เป็นอะไรวะ ไม่ถูกรางวัลเหรอ
ไม่ ฉันก็ถูกแหละรางวัลที่หนึ่งด้วย แต่ว่าแมวตัวที่ฉันเพิ่งซื้อมา มันเกิดป่วยกระทันหัน เป็นมาหลายอาทิตย์แล้ว และอยู่ๆ เมื่อวานมันก็ตาย พาไปหาหมอ หมอก็บอกว่าหาสาเหตุไม่ได้
จริงเหรอวะ เสียใจด้วยนะเว้ย แต่อย่างน้อยแกก็ได้เป็นเศรษฐีล่ะนะ ข้อแลกเปลี่ยนเหรอ
อ่า สวัสดีครับ ฮะ ว่าว่าไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเสร็จคาบนี้ผมจะรีบไปนะครับ
เฮ้ย มีอะไรวะ
ก็แม่ฉัน อยู่ๆ ก็เป็นลมล้มฟุบไป ตอนนี้พ่อฉันพาไปโรงพยาบาลอยู่ หมอบอกว่าหาสาเหตุไม่เจอ ตอนนี้แม่ฉันก็ยังไม่ฟื้นเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย
แล้วอยู่ๆ ทั้งต้าและเบนก็ได้มีเสียงโทรศัพท์เข้ามา ทั้งคู่รับสายและทำท่าทางตกใจ พ่อฉัน อยู่ๆก็เป็นลมสลบไป ตอนนี้แม่กำลังพามาโรงพยาบาลอยู่ น้องสาวของฉัน อยู่ๆก็เป็นลมสลบไปเหมือนกัน ตอนนี้พ่อแม่กำลังพามาโรงพยาบาล
เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะ ม- มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
มัน ไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญแล้ว หรือว่า เรื่องทั้งหมด จะเป็นเพราะว่า หวยของอาบัง และแล้วในคืนนั้น ช่วงตีสองเพื่อนทั้งสาม ก็ได้กลับมาที่ซอยแห่งเดิม เพื่อจะมาคุยกับอาบัง ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น อ้าว พวกเธอมากันอีกแล้วเหรอจ้านายจ๋าเป็นยังไงบ้าง วันนี้สุขกายสุขใจกันหรือเปล่า จะกลับมาซื้อหวยอีกใช่ไหม ไม่ใช่ครับ ตอนนี้ครอบครัวของพวกผมอยู่ๆก็ป่วยเป็นลมล้มฟุบไป หมอก็หาสาเหตุไม่เจอ บังรู้ใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น เฮ้อ ฉันก็บอกไปแล้วไงจ๊ะนายจ๋า ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีของแลกเปลี่ยน ในที่นี้ความสุขแลกกับความสุข เมื่อได้ความสุขอย่างหนึ่งมาก็ต้องแลกกับความสุขอีกอย่าง เมื่อพวกเธอได้เงินรางวัล ก็ต้องแลกกับสิ่งที่พวกเธอรัก ตามราคาที่เหมาะสม ยิ่งถูกรางวัลมาก ก็ต้องเสียคนที่เรารักมากตามเช่นกัน ทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหม พวกเธอจะต้องตัดสินใจว่า จะเลือกเก็บความสุขแบบไหนเอาไว้ และเลือกปล่อยความสุขไหนทิ้งไป พวกเธอต้องเลือกเองนะจ๊ะนายจ้า ฮึ ไม่เห็นต้องคิดเลย ผมไม่เอาหรอกเงินพวกนั้นน่ะ จะมีเงินมากมายแค่ไหน ก็ไม่เท่ากับพ่อของผมหรอก
ใช่ แม่ของผมด้วย
ต่อให้เอาเงินทั้งโลก มากองที่หน้า ก็ไม่เท่ากับ น้องสาวของผมด้วย <laughs> ในเมื่อตัดสินใจได้แล้ว ก็ตามนั้น พวกเธอจะต้องเสียเงินทั้งหมดที่ถูกรางวัล และทุกอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม <laughs> สนุกจริงๆ แล้วหลังจากนั้น อาบังกับโต๊ะหวยของเขาก็ค่อยๆหายไป หลังจากคืนวันนั้น ครอบครัวของเพื่อนทั้งสามก็ได้หายจากอาการป่วยปริศนา และได้กลับบ้านแบบงงๆ แม้แต่หมอก็ยังหาคำตอบของอาการป่วยไม่ได้
เฮ้อ เสียดายที่แมวของฉันมันตายไปซะก่อน ก็คงทำให้มันฟื้นกลับมาไม่ได้สินะ
ถือว่าโชคดีแล้ว ที่เป็นแค่แมว ถ้าเกิดนานกว่านี้เราอาจจะเสียคนในครอบครัวไปแล้วก็ได้
ว่าแต่ว่าอาบังคนนั้นเป็นใครวะ
ไม่รู้สิ ฉันเคยดูการ์ตูนญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับยมทูต เวลาที่เบื่อๆ พวกเขาจะชอบมาที่โลก และก็เอาของวิเศษจากยมโลกมาเพื่อแกล้งให้มนุษย์ได้ใช้เล่น แต่อันนั้นจะเป็นสมุดโน้ตที่เขียนชื่อคนและจะตายอะนะ
อ๋อ ส่วนของเราจะเป็นเกี่ยวกับหวยแลกชีวิตสินะ
ฉันว่าแกดูการ์ตูนมากไปว่ะ เออ คงงั้นแหละ